ขอบคุณนะครับ
กรณีนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีสนทนาผ่านแอปพลิเคชัน Clubhouse และเลี่ยงที่จะตอบคำถามกับผู้สนทนาเมื่อพูดถึงเหตุการณ์ตากใบในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ว่าจำไม่ค่อยได้ ส่วนใหญ่ก็อยู่ในความควบคุมของทหาร ตอนนั้นเป็นนายกรัฐมนตรีก็ได้รับรายงานและเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ให้เหตุการณ์นี้ถูกหยิบยกมาเป็นประเด็นอีกครั้งในโลกออนไลน์ค่ะ นักวิชาการคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาบอกว่าเหตุการณ์สลายการชุมนุมตากใบและเหตุมัสยิดกรือเซะเกิดขึ้นในสมัยนายทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีจึงไม่ควรพูดในลักษณะนี้เพราะว่าเปรียบเสมือนการตอกย้ำความรู้สึกของคนในพื้นที่ แม้อดีตนายกรัฐมนตรีจะอ้างว่าจำเหตุการณ์ไม่ค่อยได้ถึงจะมีผู้เสียชีวิต แปดสิบห้า คนและสูญหายบางส่วนแต่สำหรับคนในพื้นที่ไม่เคยลืมเลือนค่ะโดยเฉพาะญาติของผู้สูญเสีย
สำหรับประชาชนที่นี่ ยังไม่ลืม เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องเอ่อที่ประชาชนเขาปลุกเขาฝังใจเขาต้องนึกถึงนานแล้วก็ มีไปมาเรื่อยๆนะความคิด ของประชาชนก็มาเรื่อยๆแต่นายกทักษิณไม่น่าพูดเลยว่าลืมไปแล้วในเพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ในขณะที่ท่านเป็น นายกรัฐมนตรี
สำหรับเหตุการณ์สลายการชุมนุมบริเวณหน้าสถานีตำรวจภูธรตากใบจังหวัดนราธิวาสเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด หลังจากที่กลุ่มชาวบ้านรวมตัวเรียกร้องให้ปล่อยตัวชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านที่ถูกจับกุม หก คน ก่อนหน้าที่เจ้าหน้าที่จะสลายการชุมนุมและระหว่างมีการเคลื่อนย้ายกลุ่มผู้ชุมนุมกว่าพันคนไปควบคุมตัวก็มีผู้เสียชีวิต แปดสิบห้า คนสูญหาย เจ็ด คนและบาดเจ็บอีกจำนวนมากค่ะ